คือนางสาวภัทรวรรณสุขันธรักษ์ผู้จัดการทั่วไปสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยค่ะและหลักสิบนะคะคือเรืออากาศตรีสำเริงเชี่ยวชูกุลผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขที่ออก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขที่ออกห้า เจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะนี้นะคะมีกลุ่มมิจฉาชีพใช้อุบายหลอกลวงว่ามีโควต้าสลากจำนวนมากหรือสามารถจัดสรรโควต้าสลากได้โดยให้